สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ เราจะ มาดูความคืบคืบหน้าของการทำงานของเอ่อพี่ช่างตั้มนะคะ วันนี้วันนี้มีความคืบหน้าตรงไหนบ้างคะ
มีเทพื้นข้างในกับทำฝ้า
อ๋อนะคะเอ่อ นี่นะคะ เดี๋ยว แอดจะพาเข้าดู มีเทพื้นเอ่อปรับพื้นนะคะ ข้างในเพื่อที่จะ เอ่อรอขัดมันอยู่นะคะ ตอนนี้คือเอ่อ ปูนยังไม่แห้งดีนะคะเอ่อต้องรอให้หมาดหมาดก่อนนะคะ แล้วแล้วถึงจะขัดมันได้ เพราะว่าของเราจะเป็นเอ่อ ปูกระเบื้องยางนะคะ เราต้องเอ่อทำพื้นให้เรียบๆนะคะ แล้วก็จะมีทำฝ้านะคะ ฝ้าเพดาน อันนี้ฝ้าฝ้าเพดานก็เรียบร้อยนะคะ เหลือเหลือพื้นแล้วก็ผนังฝ้านี้เราก็จะทาทาสีนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ เราก็จะขัดแล้วก็ทาสีเนาะ ก็อีกอีกหลายขั้นตอนเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็รอ รอขัด รอขัดมันปูนใช่ไหม
มันหมาดก่อน
ให้ให้รอให้มันหมาดกว่านี้ก่อนนะคะ ถึง ค่ะ ส่วนไอ้ประตูนี้ข้างหน้า ข้างนอกนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ข้างนอกนี่ก็คือประตูก็เสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้ว ลูกกรงอะไรพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดินพรุ่งนี้ก็เดินเดินระบบไฟนั่นแหละ
พรุ่งนี้ก็จะ
หย่อนซ้ายลงหย่อนซ้ายลงไปจุด
อืม พรุ่งนี้ก็คือ พรุ่งนี้ก็คือเดินระบบไฟนะคะ ถ่ายคลิปอยู่นะคะ อ่ารอแป๊บนึงนะคะ คุณทีถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปแป๊บแป๊บ
วันนี้ วันนี้ยังไม่ได้คลิปเลยค่ะ ค่ะนี่คุณทีนะคะ คุณทีมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ มาจัดวันเกิดให้พอลลี่นะคะ ปกติแอดก็ไม่ค่อยจัดงานนะคะ ก็สิบกว่าปีแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันเกิดก็จะเป็น ใส่บาตรทำบุญนะคะ แล้วก็รดน้ำมนต์ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็บางปีก็มีโอกาสก็จะไป เอ่อ เรียกบริจาคเลือดนะคะ ให้กับสภากาชาดนะคะ ปีนี้คงไม่ได้บริจาคเพราะว่าโควิดระบาดเนาะ นี่นะคะ ก็ ก็พักรอนะคะ
ตามด้วยปัญญา ถวายกุศโลบาย
นะคะ เดี๋ยวอีกเอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินระบบไฟเนาะ เดินระบบไฟหลอดไฟเอ่อปลั๊กไฟ
เดินหย่อนสายไว้ก่อน
หย่อนสายไว้ในห้องก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นฝ้าเนาะ
มันเป็นจุดก่อน ลึกซึ้งอย่างยิ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิมาริยมรรคปฏิจจสมุปบาทและอวิชชา
งานงานก็เอ่อถ้าเป็นงานไอ้นี่มันก็ค่อนข้างจะจุกจิกเนาะงานตกแต่งห้องเนาะ มันก็ต้องใช้เวลานะคะ
ผมได้มาก ผมนั่งสมาธิทุกวันก็ได้นะ และมีผมนั่งสมาธิทุกวันการแสดงธรรมของกำลังใจพิจารณาธรรม
ลูกน้อง
ท่านส่ง
สลบกันหมดแล้ว
แสดงตาม
<laughs> ทำงานหนักต่อเนื่องนะคะ
เรามารวมกาย
จะเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้ว <laughs> กลับดึกมาเช้านะคะ
สติก็ชัดเจนตรงนี้จะไม่ต้องออกไปจากจิต พิจารณาธรรมตามที่ท่านสอน ผมนั่งทุกวันจนรู้สึกว่าถ้าวันไหนไม่ได้นั่งมันยามสักอะไรไป อยู่ได้
ช่องสิบหนึ่งทำไมเป็นของคนอื่น
มันก็ยังบัดเอง
นะเอ้าทำไมอ่ะ
ต้องเจรัตนาจะมา
ทำไมช่องสิบหนึ่งเป็นของคนอื่นนะ พี่พอลลี่ไม่รู้จะมาหรือยังนะเราจะ ถาม เอายังเอายัง
ว่าไงคะ
ตอนนี้นะมีคนอวยพรให้พี่พอลลี่เยอะเลยพี่พอลลี่ช่ว้ยไปมาอ่านสักหน่อยดิครับขอบคุณเขาหน่อย
โอ ย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ มา
นี่ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ได้นี่นี่ได้ได้
<laughs>
ทุกคนนะฮะ อวยพรได้นะพี่พอลลี่ มาตอบคอมเมนต์ให้สักครู่นะเนื่องในวันเกิดนะครับเผื่อมีมีคนฝากผมเยอะนะเพราะฉะนั้นคุยกันเองเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง สี่ร้อยแปด ท่านนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ไลค์นะคะ เอ่อ สำหรับคำอวยพรนะคะ พอลลี่ก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านด้วยนะคะ อ่า ปีนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยนะคะ คือเอ่อเพื่อน เอ่อคุณทีนะคะ เขามาเซอร์ไพรส์นะคะ มาจัดงานให้ ปกติพอลลี่ก็ไม่ได้จัดงานแบบนี้เนาะ คุณพิมพ์พิมพ์นภักนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ คุณฟองสมุทรขอบพระคุณค่ะ คุณคนึงนิดนะคะ เอ่อขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้เอ่อพรพรกลับหาทุกคนด้วยนะคะ คุณพกามาศด้วยนะคะ คุณบ้านเฮาเดอร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณวราวรัญญานะคะ คุณพันนีพันนีนะคะ คุณธรรมชาติ เอ่อ have an have a nice day นะคะ พี่นุ้ยนะคะขอบพระคุณมากค่
ไหวเนาะ
อ่าเดี๋ยวชิเมื่อยังค่อยค่อยฮัดมันได้อยู่หรอกมันติดอยู่
ะ
หนักเลยที่
เออ แหมรถไม้มันก็เฮอไปธรรมดาละโธ่เนาะแม่นบ่ รถไม้ที่นอนรับบ่ฮื้อผู้นี่ ย่านได้ขี่เบิดมืออ้ยู่
โอ ยรับคือเก่ารับไปส่งไปส่งหัวหน้า พัดเพิ่นเลยกับมานอนน่ะอาบน้ำนอน
ย่านขี่ไปเล่นเตาง้อยอีกอยู่นี่
คุณจินดาชูวงศ์นะคะ
อืมมาไปดอกมันดึกเลยย่าน
ขอบพระคุณค่ะ
โจรผู้ไล่หลาย
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกทุกเอ่อเม้นต์นะคะ คุณเจนนี่นะคะ
หัวหน้า โจรผู้ไล่ชุกชุ่มหลาย
คุณใฝ่ดีด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ปีนี้เป็นเอ่อวันเกิดที่เอ่อ พิเศษมากเลยนะคะ ปกติก็คือเอ่อ จะ คนที่จะอวยพรก็คือมีแค่พ่อกับแม่เนาะ แต่ปีนี้มีมี เอฟ ซี มาช่วยอวยพรรู้สึกแบบ รู้สึก อิ่มใจรู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ ขนลุกขนลุกค่ะ <laughs> เพราะปกติเอ่อพอลลี่ก็จะทำเอ่อห้องเอ่อทำ
นะแล้ว
วันเกิดอะ
เออนะ
จะเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะก็แค่ทำบุญใส่บาตรนะคะ จะไม่มีการฉลองไม่มีการเลี้ยงไม่มีการเอ่อสังสรรค์อะไรนะคะ
เมื่อบ่วันนี้
โอ้ยคุณรถคือ
คิดถึงการสตอรี่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ไปไป
สาธุสาธุค่ะเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ไปพี่พลี่เขาอ่านอ่าน
เขาอวยพรอยู่
เขาอวยพรวันเกิดให้อยู่
มึงยังไม่มีไลฟ์สดรีมึงอย่าทะลึ่ง ไม่รู้นะถ้าเกิดมึงไม่ไปกูให้คนอื่นแล้วนะ
มีอะไรอ่ะ
เอ่อ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ไปเลยกินข้าวเอ
ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ